แค่30 นาทีค่ะ
โอ้ย
หนูอาบน้ำ3 วิ
สามนี้
ยายเพชร
แปรงฟันไหมเนี่ย
คุ้ม
แป้งค่ะแป้งมาแต่ลดแล้ว
สิมาบ่นี่
ธิดาน้อย นะครับคุ้มธิดาน้อย ทำเวลาเอาให้ทัน ในการแต่งตัวนะครับ
ค่ะ
มาถ้ายายเฮ็ดให้
สิไปขึ้นงาน
แบบคือลิงนะ
เฮ้ย
บ่ทัน
ไปยายสีตึง
มาฮอดก็บ่ทันกินฮอดข้าวครับน้องธิดา
ไปเก่าผมบีผมให้ร้านคุณอ้อมไปทางคุณเอ้า
ไปว่าเสียเป็น
เพิ่นรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องานเพิ่นนะครับ
โอ้ไปทางคุณมันนะมาลืมค่ะ
ยายสีตึงเอ้ย
แต่งตัว
มาว่าข่อยเด้อ
พอผู้ให้เวลา
บ่ว่าดอกจ้า
30 นาที
อย่าว่าเด้อผิดกันเด้อ
นะบัดทีนี้แม่ยายศรีก็สิมาคุม
เออ
อันแม่ยายเพชรก็มาคุม
หอมเถอะ
ย้านบ่ตรงเวลา
เออ
30นาที
ยายสีตึงคิดถึงหนูไหมคะ
ชินอนมากเลย
โอ้คิดถึงแล้วเน
โอ้
ยายเพชรเหรอคะ
าะ
โอ้ยบ่คิดหอดแล้ว
เอ้ายาย
<laughs>
เอาเดี๋ยวเขากำลังกัน
คิดฮอดอยู่
เขากำลังไปมาคาราอยู่มันสิเจิด
ยายเพชร ยายเอา
ลอยขึ้นได้มาคาราน่ะ
อันไม่ยิ้มแขวไม่งัดซุ่งเจ้านี่เจ้าก็สะไว้จังสี่ธิดา
เออ
หนูรีบเนาะ
ใส่อันใดสิใส่อันใดสิบ่ใส่นี่
รีบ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 
ธิดา
อันโทรศัพท์คือเป็นจังซี่
ธิดาต้องทำใจแล้ว
หนูจะใส่ชุดไหนอะลูก
แม่ยายศรีไปนั่งข้าง
ชุดไหมชุดใหม่อันไหน
คือบอกกระจกไง
ชุดใหม่ที่แม่จอยส่งมาให้ค่ะ
เฮ็ดบ่
อ๋อ
เอาแต่งหน้าซะก่อนยังมัดผมไหม
ปาด วันนี้น้องธิดาลาวจะใส่ชุดใหม่ไปขึ้นเวทีอยู่ที่ บ้าน
ชุดนี้
อะไรนะยาย
ยางตลาดบ้านพ่อกำ
ส่งมานี่บ่
บ้าน
โยมพากันทะละ
เอ้ยอำเภอยางตล
บ้าน
โอ้ย่าง
อำเภอ
าดบ้านเสีย
ตลาด
ยางตลาด
กรรม
อำเภอกันทะละ
แต่ว่าจำชื่อบ้านไม่ได้
อำเภอกันทะละ
บ้านจำชื่อบ้านไม่ได้พ่อครูบอก
บ้านบึงอาราม
เออบ้านเมืองอลามค่ะบ้านเมืองอลามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเอาบุญบ้านเสียกรรมค่ะเต็นท์ผ้าใบ เนาะเนาะเนาะเต็นท์ผ้าใบจ้ะ
เต็นท์ผ้าใบเสียกำ
พีเคเต้นผ้าใบ
เสียกรรม เออพีเคเต็นท์ผ้าใบเสียกรรม
เสียกำหนังสั้น เป็นผ้าแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ ที่แสดง
แต่เพลง
ผาแดงแถลงการที่แสดงเป็น พังคี
เออพังคี
ที่อยู่ในมิวสิกเพลงผาแดงแถลงการของ ไอแดงศรีวิไลค่ะ
มันหมดแล้วมันบ่นี่ เอาถิ่มมันบ่นี่
ที่เพิ่นใส่ชุด
ยังค่ะ
สีเขียวๆเหมือนหน้าจักหน่อยนั่นค่ะไปปีนต้นไม้จอบ สาวไอ นะคะรีบรอรีบรอรีบรอปีนต้นไม้ขึ้นไปคือลิงเนี่ยนะเพิ่นไปปีนขึ้นไปมึง คันอยากเห็นหน้าเพิ่นเสียกรรมนี่ก็คือเสียกรรมเนี่ยไปมึงเพลง ผาแดงแถลงการ ไอแดงศรีวิไลเด้อค่ะก็จะเห็นค่ะ บทบาทของสองท่านนี่แล้วก็กับผาแดงนางไออีกผู้นึงเนาะพี่ไอค่ะอยู่ในเพลงนั่น
พี่ไอ
ก็ไปรับชมน้ำกันเด้อค่ะม่วนม่วนม่วนคือกันค่ะเพลงนั่นม่วนค่ะ
กี่นาทีแล้วธิดา
เอาคราวนี้ก็
แต่งตัว
คนพ่อมาตามอยู่
อ่าห้องไปเจอ
เออ เออ จะพาพ่อ
เว้ากวนอยู่เมื่อกี้นี่
โทรยามโทรถามหา อ่ะไปน้ำกันไปน้ำกันเด้อผู้ใดใกล้แถวทางนั้น
พี่เพชรไปไหมคะ
ยายอาจจะไม่ได้ไปหรอกแต่อยากไปอยู่ ยายเพชรอยากไปอยู่แต่ว่า ด้วยว่าพรุ่งนี้เช้ายายเพชรมีภารกิจต้องไปราชการขอนแก่นแต่เช้าเลย แต่เช้ายายเพชรก็กลัวจะตื่นไม่ทัน ค่ะ
แต่งหน้าแต่งตาธิดา
เก่งคักค่ะแต่งหน้าเองพี่น้องค่ะ
นายเพชรเพิ่นก็มาเบิ่งลูกหลาน
จน อยู่ค่ะจนอยู่
เด็กน้อยอีหลีเด้อครับ
แม่ใหญ่บุญก็กำลัง
ชื่อที่
ผู้ใหญ่ก็มีเด้ล่ะ
ธิดา
แม่ใหญ่บุญก็กำลัง
ยายศรีทำอะไรยายศรีอะ
มาสะน้ำเขามีสีตึงก็ได้อยากงามคือเขาสมบ่
มา
อยากก็เนาะเสียดายเถ่าไว้พวก
ให้ลูกท่าให้ลูกแต่งให้ให้ลูกแต่งให้
ก็ไปตะเลียดโตนเนาะ
หนาวก็บ่มาเกิดพร้อมกัน
เอายายสีตึง
ต้องขายบัตรได้ดิ
บ่สั่นก็กลับไปเกิดใหม่ที่ล่ะเดี๋ยวมาเกิด
บ่ตายหวงตัวอยากอายคน ตายจังไดตายคนมาเบิ่งอยากอาย
เอา
บอกยังสี่ก็ว่าเป็นติหั่น
เฮ้ย
เอาของว่าน่าจะเกิดมาพร้อมกันนะ
ก็เลียดโตนเนาะ
มาสาบบ่
เอาอัน
ตึงเอ้ย
ปัดจังได๋เดี๋ยวนี้ปัดคิ้วมาปัดเป็นแท้
ตายบ่ได้เด้อ
เออ
เพิ่น
ผู้ชายแห่งหน่อย
ผู้ชายหน่อยพ่อใหญ่ไหมหาพ่อใหญ่ตึงแล้วก็หาไม่หล่นแล้ว
เออ
เอาอีกจักหาพู้นแหล้ว
แล้วแต่แล้วเอารถกันขึ้นบ่สิม่วนน่ะ
แหน่
ใส่ชุดนี้นะ
อย่าผีเว้าแนวมันบ่ม่วน
เอ
ไหนชุดใหม่
เอา
อ
ป้า
กลางบ้านต้นเนาะ
มา
ชุดเขียววะ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ ชุดนี้แม่จอย
ชุดสวยจังเลย
เราอยู่
ส่งมาให้
ค่ะ
ในร่างอันเดน้อง
จีนี่
โอ้
เพื่อง
แม่จอยส่งมาป้า
ในร่างอันเด
ดอีลาได้สุดไหมแม่จอยส่งมา
อ่ะยายเพชรดูหน่อย
ชุดที่รับวันนั้นใช่ไหม
เอาพี่ไฟ
ของพี่ไอ้บ่ชุดนุ่งน้อยๆเด้ชุดน้อยๆ
ดูดู
โอ้โห
น่ะ
อลังการอลังการขอบคุณ
หนูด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 ูสิคะ
ขอบคุณแม่จอยนะลูกโอ้ย
ดูสิคะ
ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่ใจ
สวยมาก
USA ด้วยนะคะ
เออสวยมากเลย
ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่จอย USA ด้วยนะคะ
รองเท้าก็สวยชุดก็สวย
เอามาเบิ่ง
สวยมาก
ค่ะ
กันนะเท้า
เลยพี่ไฟสวยไหมลูกสวยไหม
แม่จอยเพิ่นส่งมาให้ลูกสาวเพิ่นค่ะ
โอ้ยนมมาเห็ดนมหน่อยเถอะเนาะ
ของพี่ปาดได้อะไร
แม่จอยเพิ่นส่งมาให้ลูกสาวค่ะสวยมากเลยชุดสวยมาก
เอ๊ะ รองเท้าพร้อมบาทนี่
อืม
ทั้งรองเท้าก็เอามาพร้อม
ชุดพี่ไอ้งามงาม
ใครน่ะ อ๋อพี่มังกรโอ้ยผู้บ่าวเนี่ย
ปรารถนา
ยาวไฟ
มื้อนี้เฮาสิหูดซิบได้บ่
พ่อไปนะ
ปาดพี่ไฟดูรองเท้าสิลูกสวยไหม
รองเท้าสวยมากเลย
รองเท้าก็สวย
ขอบคุณแม่จอยหลายๆเด้อแม่จอยส่งสุดกับรองเท้ามาให้ลูกสาว
โอ้แม่จอย ย่านลูกสาวบ่งาม
สาวหลา
ปาดโธ่
แต่ว่า ชุดสีม่วงอยู่หัน
ย่านลูกสาวบ่คัก
อยู่ในร่างกับของพี่ไอ้บ่มีกางเกงทั้งในได้หลานกางเกงซ้อนเด้อ
มีอันนี้อยู่มีถุงน่อง
อ่าโถไปสวยไหมนี่ลูกสวยไหม
สวยมากเลย
สวยไหมสวยไหมคะคุณยาย
สีทองค่ะสวย
พี่พาย
สวยไหม
มากเลยค่ะ
อยากนุ่งไหม
สวยมากเล
สวยไหม
ยสวย
ขอบคุณ
คุณตา
มากเลย
แม่จอยมากเลยนะค
สมัยสวยไหมคะ
เอ
ะ
อสวยมากๆเลย
แม่จอยเพิ่นเป็นคนสวยแล้วเพิ่นก็
พอยี่ตึงก็อยากใส่อยู่ใส่บ่ได้ดอก
ลูกสาวสวยน้ำเล็บเพิ่นมีลูกสาวสวย
ป้ารองเท้าสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ยสัมพ่อยายสีแล้วอยากเกิดพร้อมธิดาเนาะ
นั่นรอ
เราเห็นชุดสวย
ไว้ซ้ำธิดาบ่ได้เครื่องย่ายดอก
เอ
เว้ย
คัน้เกิดพร้อมกันน่ะนะคิดใต้ไปเลยเจ้าหัน
ย ยายสิ ยายคักก็นี่แม่นวะ
เอ้ยย่ายคักกว่านี้
หน้าผากมันบ่
หน้าผากนะ
ถุงน่องคนละอัน อันนี้ต้องซักใช้นะ ไม่ใช่ใส่แล้วทิ้งนะ
เอาของมายี่สีเลย
เอ้ยไปเต้นมาจากใส่น้ำเขาสีนุงไปดำหน้าตีนั่ง
เอาไปถ่ายเอกสารเอานั่น
แม่ว่าแม่ใส่ได้อยู่ดิ
หนู
ธิดาให้แม่ใส่ก่อนซะมื้อนี้
ให้ยายสีไปถ่ายเอกสารเอา
นั่งเด้อเด้อนั่งเด้อจึงจึง
ครับ
ใส่
อันนี้ก็ไม่ยั้งหรอกนี่ไอ้มังกรก็ได้โอ้ยเชื่อ
ไม่ยังไง
พี่มังกรก็ได้
ไอ้แนวไหนดอกไอ้ก็ได้
เออเอาเลยพี่มังกรเราไปขึ้นเวทีเลย
ไหนหันหน้ามาดิ โอ้ยกะลองสิเอาละลูกจะไปใส่วีใส่เวิร์กถั่ว
อ๋อเราเอาถุงเท้า โอเค
เอาซะเอารอแบบนี้ล่ะ
โอเคเลยลูก ถุงเท้าแบบนี้มันเป็นกางเกง
ถุงเท้าแบบนี้เอาซักใส่คู่ละ
ซักใส่ลูก
นั่นนะนี่ของดี อู้บาดลงไปอีหลาคนงามคิว
ครับน้องธิดาลาวแต่งตัวกับน้อง
สวย
ผิวงามค่ะ
เฮ็ดงามๆอย่างนั้นเป็นนกเขาลั่น
ปรารถนาศรีวิไล
แม่เจี๊ยบมาทันไหมนี่แม่เจี๊ยบอ่ะแม่เจี๊ยบได้มาด้วยไหมนี่
มาค่ะ
แต่งตัวเองนะครับเป็น
ธิดาเล่าเป็น
หญิงเด็กเก่งแกร่งแข็งพร้อมนะครับ
เก่งเก่งอยู่ดอกแต่งหน้าแต่งตาเอง เห็นว่าเป็นแต่ผมหีวีหวีเรามัดเอาลูกหวีหวีเรา
ม ความเฉลียวฉลาดนะครับ
เงือดไหล
มัดเอา
ย่านตั้งแต่
เฮ้ยเมื่อไหร่เรื่องของวีละมัน
น้องธิดาลาวย่านตั้งแต่ย่ำไป
มาจังซี่แล้ว
มันสิ
อาบน้ำ
เอา
มาเฮ็ดทรงผมอยู่บ่ทันดอก
บ่
ไป
หวีเอา
เฮ็ด
ห้องน้ำ
ซะลูก
มันทันค่ะ
เก้าขึ้นแบบนี้ซะแล้วขี่งัวขี่กล้วยนั่นมาสุบโลดแม่
มันจะทันอะไรบอกอากำแล้วว่าออกจากนี่ทุ่มกว่า
ไม่มันทรงผมมันทำง่ายๆเองค่ะ
เออเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยผู้ใดสิมาง่ายน้ำเธอละ
พ่อกำโทรหาแล้วลูก พี่ป่าใส่ชุดไหนแล้วลูก
ชุด
เอารองเท้าไปแก้ให้ได้สีเดียวกันพอดีพอดี
อืม
ตั้งแต่ตัดให้ร้อยหน่อยตั้งแต่
ครับน้องธิดาลาวเดินทางมาจาก
นั่น
บัดนี้พอดีเลย
มันเลยมีสีเดียวกันพอดี
จังหวัดมุกดาหารจากไส้เสียงแล้วมาฮอด
อ๋อ
กะว่างประมาณ
เออ
พอดีเลย
เกือ บจะ
พอคิดพ่อว่าของธิดาได้เฮ็ดอัน
6:30 ประมาณนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่สีเราไปเฮ็ดรองเท้าให้
ก็เลย
ค่ะ
น้องธิดา
ปรารถนา
เฮ็ดสีอันเคยได้เฮ็ดสีนี่สีม่วงลองเพลงอัน
ลาวบ่ทันได้กินฮอดข้าว ก็มาแต่งตัวนะครับ
บ่ต้องได้ส่งไปเพิ่นแก้ยากเนาะแก้เอาอยู่พี่
น้อง
ขอบของขามฝัน
แล้วเฮา
เป็นคนที่
มาอัน สุดนี้นะสีนี่ก็เลยไปซ่อนในขยะ
รับผิดชอบต่อหน้าที่ รักษาเวลา
เฮาทิ่มโลดิ
น้องธิดาลาวนะครับแฟน
เอาทิ่มแล้วก็ว่าตัดแล้วมันเป็นเศษเป็นเศษจับมาต่อกัน
FC นะครับ
เพิ่นเอาใส่ในถุง
ได้เลย
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ผ้าเพิ่นไว้ ถุงผ้าร่วมผ้าเพิ่นไว้
ผ่าร่วมมันผ่าร่วมไว้นั่น
เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวนะครับ เพิ่งเคยเห็นเด็กที่
เพราะว่ามันนั่นแล้วก็เลยเอา
นับ
ยัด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 ใส่ถุงไว้นะ
ว่าเป็นเด็กกตัญญู
แม่น
ก็เลยไปซอกเอา
นะครับ รักษาเวลา
ยาย
มัน
งามงาม
เจ็ดก็มา
ได้สีนี่
งามลูก
ส้มมาเซย
พอดีเลย
ในการ
น้องลูกหลาน
ส้มเซยค่ะมาเซยมา
ที่ทำหน้าที่ของ
มาส้มเซย
เซย
เพิ่นนะครับ
ลูกหลานลูกหลาน ดีใจนำ
โอ้ยแม่เพชรสิใส่ก่อนเหรอ
เอาแม่เพชรยายเพชรว่าสิใส่นี่แหม
แม่จอยเพิ่นก็
มันสิเข้าได้
ส่งชุดมาให้นะครับ
เขาได้แขนเดียวเขาได้แขนเดียวนี่
ขาเขาบ่ได้
ชุดส่งมาให้ทุกอาทิตย์นะครับ
เขาได้
เขาได้แขนเดียว
น้องธิดาลาวน้องปรารถนา ใส่ชุด
เอามาใหญ่แท้ขาขึ้นหน่อยๆนึงมันสิ
เขาได้แขนเดียวอะมันยืด
เดี๋ยว
มันยืดไง
น้องธิดาลาวแต่งตัวสดเสร็จแล้วน้องธิดาลาวก็จะสวมชุดใหม่
เป็นหยังดอก
นะครับที่ขึ้นเวทีการแสดงมื้อแลงอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ได้โอ้ยดีใจนำแม่จอยเพิ่นก็
นะครับ สิได้ขอบคุณแม่จอยนะครับ
โอ้ยจะเป็นดี
มาแทรกซองสรรเสริญมาเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวน้องปรารถนาครอบครัวศรีวิไลนะครับก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจและเป็นกำลังแรงใจให้นะครับในการผลักดันในการต่อสู้ของน้องธิดาลาวหรือว่าครอบครัวศรีวิไลน้องปรารถนาแม่ยายศรีนะครับ
อันเบิ่งไปเบิ่งมาแม่ก็อยากนอน
ยายศรีแล้วก็ไปคุ้มอยู่กับลูกสาว
บ่แต่งให้แม่
เพราะว่า
แม่อยากนอน
พอผู้ให้เวลา 30 นาที
แต่งแล้วหลายแม่เลยสิบ่ได้
นะครับก็เลยที่
สิเบิดเวลาก่อน
ฟ้าวแต่งตนแต่งตัวนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิ
เอาแล้ว
ฝากให้พร้อมพี่น้องนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวนะครับเสร็จกลับจากมุกดาหารมาฮอดสารคามแล้วก็แต่งตัวต่อสิเดินทางไปอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องธิดาลาวเด้อครับ